ตุรกี
ตุรกี
มองลงมาแบบแสงดีมาก
คือแบบว่า โอ้
งับ
ตอนนี้เราจะไปไหนกัน
ตุรกี
ตุรกีมึงก็เห็นใช่ไหมไอ้ที่มันเป็น Salt Bae ร้านเขาอยู่ตุรกีนะแล้วเรากำลังจะไปตามล่าร้านนี้กัน จุดมุ่งหมายของเราก็คือต้องไปกินเนื้อของเขาให้ได้ ช่วงนี้คือตุรกีเขาก็แบบให้เราไปเที่ยวได้นะ แล้วก็ดีตรงที่แบบว่าแค่มีผลว่าฉีดวัคซีนแล้ว ไม่ต้องตรวจ ATK ก็ไปเที่ยวได้เลย
ไม่ต้องใช้วีซ่า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลาส์ที่สุวรรณภูมินะ ถ้ามามีโอกาสนั่ง business class กันมาชิลๆได้นะ เดี๋ยวไปเจอกันนะฮะเขา business นะฮะ ไม่ชิลนะเนี่ย
ที่นั่งสบายใหญ่มาก
มีน้ำมีอะไรให้พร้อมเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว Salt Bae นี่เราก็เข้ามาถึงแล้วนะฮะ นี่รูปของเฮียแก
โอ้ ร้านสวยมาก
นี่
นี่ไง Salt Bae
ก็จะเป็นบาร์อาหารต่างๆนะฮะ นี่มีเนื้อสเต็กมานะฮะ ก็จะเป็นคอร์สอย่างนี้
Onion เป็นไง
อืม
ดูดิ onion หัวหอมโชว์แบบชิ้นใหญ่จิ้มซอส
โอ้
onion เนี่ย อือหือ
แบบกรอบๆเฮ้ยของมึงฉ่ำนะ
นุ่มนะเนื้อเขาจะไม่แบบไม่ค่อยมีมันนะ texture ไม่เหมือนกับเนื้อที่บ้านเราเลยกูไม่เคยกินเนื้อแบบนี้เลยอ่ะ
อืม
คล้ายๆกันเออ
เนื้อนุ่มแล้วกลิ่นควันๆหน่อยมาแล้วฮะ special นี่เราสั่งเพิ่ม
นี่ของเราเหรอ อุ้ย
เนื้อเนยเมนูขึ้นชื่อของที่นี่ ยังแดงอยู่เลยอ่ะ
ดี
ว้า มึงต้องกินขนมปังเยอะๆอร่อยอร่อย
อืม
เนื้อแกะเมื่อกี้กูแอบลองไปแล้วไม่มีกลิ่นสาบเลย เนี่ยโรยเกลือหน่อยฮะ
ว้าว
กินแล้วนะ
ดีดีดีเอา
โหนุ่มอะไร นุ่มมาก
อืมอร่อยมากชอบเลย
เรียบร้อย
อิ่มมาก
จบมื้อ mission complete ถ้าใครอยากมาลองกินแบบ
ดี
Salt Bae ถึงที่แบบตุรกีมากับยุ้ยไทยได้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ
อ่า
ในที่สุดก็ได้ขึ้นมาตอนนี้อยู่บน
ในที่สุดก็ได้ขึ้นบอลลูน
บอลลูนเรามารอตั้งแต่ประมาณตี 4กว่า
เฮ้ยขึ้นแล้ว
เฮ้ยแต่ลอยแบบนุ่มๆนะ
สวยมาก
ข้างบนนี่แบบโอ้โหวิวสุดยอด
วิวดีมากมองลงมาแบบแสงดีมาก
คือแบบว่า โอ้โหเป็นไงฮะบอลลูน นี่เราก็ลงมาแล้ว ปกติเขาได้ขึ้นประมาณ 30 นาที แต่วันนี้ช่วงนี้เขาก็อยากแบบโฆษณานะแบบโปรโมทชั่วโมงหนึ่งอะนี่
ชั่วโมงหนึ่ง เฮ้ยเขาตั้งโต๊ะเลย
มีแชมเปญ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะ
เฮ้ย
Thank you
ลงมาก็ฉลองหลังจากเรียบร้อยกับการขึ้นบอลลูนเราไปขึ้นบอลลูนเสร็จแล้วตอนนี้กำลังไปกินข้าวกลางวันกันจริงๆอาหารที่เรากินมาทุกมื้อนี่ถือว่ากินอิ่มนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันนะฮะว่าข้างในจะมีอะไรให้เรากินกันทริปนี้ก็จะได้กินร้านนี้
อืม
จานแรกเรามาแล้วซุปเฮ้ยข้างในคืออะไรเปิดด้วยซุปก่อน
เขาก็มีสลัดให้ด้วย
ถ้าคนกินอาหารไม่ง่ายก็จะกินยากหน่อย
นี่ข้นๆเลยมีถั่วปะวะ
ซุปเปรี้ยวๆหน่อย
อืม
ของหวานมาก่อนนะครับรอของคาวอยู่แต่ของหวานก็มาวางรอไว้
มาแล้ว
ข้าวมันกับแกงไก่อบหม้อดินอ่ะ นี่ นี่ อร่อยอร่อย
ชอบมันจริงข้าวที่นี่มันหอมเนย อืม
อันนี้คือเมนูพิเศษ special นะ
อ่า
สมมติถ้ามากับทัวร์เนี่ยก็จะได้เมนูแบบที่เรากินข้างล่างเมื่อกี้แต่ถ้าอยากได้กินแบบนี้ก็สั่งล่วงหน้าสมมติถ้ามาเขาแล้วแบบว่าอยากกินเนี้ยสั่งเลยมันจะไม่ได้เพราะมันใช้เวลานานมากเอาง่ายๆสมมติถ้าใครมาแบบอยู่ที่ไทยนะก็บอกอยู่ที่ไทยก่อนเลยว่าอยากได้เมนู
อืม
special ไอเนี้ยเป็นเนื้อเป็นซี่โครงเนื้อนะเว้ย
อ่า อืม
ปกติเราอยู่บ้านเราซี่โครงหมูใช่ไหม
อืม
แต่นี่กูเพิ่งเคยเห็นนะแบบเห็นซี่โครงมาด้วยอ่ะส่วนของมึงเป็นอะไรวะ
ขาแกะ lamb แล้วก็มี potato อยู่ข้างล่างแล้วก็มีผักอยู่รอบๆเนื้อนุ่มมากรู้เลยว่าเนื้อนุ่มแน่นอน
ใช่ ดูวิว
เนี่ยดูวิวโอ้โห
นั่งกินเชี่ย
นุ่มมาก
เนี่ย
เนื้อที่นี่จะเป็น feel นี้เนาะโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เฮ้ยเนื้ออะไรวะ <laughs> เนื้อวัวหรือเปล่าเนี่ย
เนื้อวัวหรือเนื้อแกะ หรือ lamb หรือยังไง
มันนุ่มมากเพื่อนรสชาติไม่ใช่รสจัดแบบบ้านเรานะ
งับ
โคตรอร่อยเลย
นุ่มมากโอ้โหนุ่มจริง ดูดิ โอ้โห ดูดิ
โหแจ๋วว่ะ
อืม อืมเฮ้ยอร่อยมากกินกับ potato นะมันอร่อยมากมันบด
ระหว่างกินนะฮะก็ดูบรรยากาศนะฮะ เห็นไหม ดูความชิล
นี่ครับโรงแรมของเราคืนนี้นะครับสวยมากพระอาทิตย์ตกเย็นพอดี
132เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างในกันนะ
ไป
เขาบอกห้องเราเนี่ยมันจะติดกัน เฮ้ย
หุย
เฮ้ย นี
โอ่้สุดยอด ดูสิ
เนี่ย นี่สำหรับ family เลยนะ
ห้องนี้ดีอบอุ่น
เฮ้ย ห้องมึงก็แจ๋วโหห้องมึง
โอ้เตียงดี นี่ก็คือห้องพักที่เรามานอนที่แคปปาโดเกีย
ไปแล้วนะเมนูพิเศษเคบับมาที่นี่ก็สั่งได้ถ้าใครอยากกินมีเนื้อมีไก่
โอ้เคบับที่นี่ไม่เหมือนที่บ้านเราเนาะ
ใช่
ที่มันจะเป็นแป้ง
เป็นแป้งแต่ที่นี่ก็
เป็นข้าว
มีข้าวด้วยมีแบบแป้งก็มีนี่เป็นแกะที่มาเสียบไม้อย่างนี้เลยอะสุดยอดอะ
เออ อืม
สุดยอดนะ
โอ้ my god เออกลิ่นแบบแกะเลยช่ำๆเลย
ฉ่ำเลยอร่อยมาก
มีนักวิชาการรุ่นหลังเข้ามาวิจัย
หลังจากที่เราไปตะลุยมาเกือบครึ่งประเทศแล้วเราก็กลับมาที่อิสตันบูลอีกแล้วนี่เราก็มาอยู่ที่ชื่อร้านอะไรนะเพื่อน
มาถึงเมืองเริ่ม ชื่อกาล่าไลฟ์ เย้มาแล้วเมนูไฟลุกเสิร์ฟมาแบบอลังการเป็นกุ้งเว้ย
โอ้ย feel กระทะร้อนนะ อืมอร่อย
เอออร่อยนะ
มันเป็นแบบเนยๆอ่ะ
แล้วก็มีเผ็ดเผ็ดพริกไทยเนาะ
เออใส่พริกไทย
อันนี้เมนูใหม่มาแล้วมีเดียหรือหอยแมงภู่แล้วก็มีข้าวโปะบีบ
อ่า
เลมอนใส่ไปนะฮะ ก็นี่เลย มีเดีย
อืม
อร่อยดีนะเสิร์ฟแบบเย็นๆแล้วก็มีข้าวมีเลมอนเปรี้ยวๆเค็มๆโอ้ย
อืม
นะ
อืมถ้ามันจะคล้ายนะมันคล้ายไอ้นี่เว้ยบ๊ะจ่าง
นี่ตอนนี้เรามาถึงแล้วเรามาพักเครื่องที่สนามบินมาสายการบินมาฮานเขาอยากให้เรามาเยี่ยมชมเล้าของเขาหน่อยเขาบอกอาหารของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดามาฮานเล้ามาฮานแอร์เล้า
ไปฮาลาน ใช่
ว้าวสวัสดี้ครับสวัสดีครับ
โอ บรรยากาศดี
โอ้ สุดยอด
ชิล
This chicken, vegetable, and rice,
ว้าว
and soup,
ซุปอู้
salad, potato, and dessert.
ว้าว
Iranian food.
ได้ food
Yes.
ตุรแมน
دلمه برگ مو.
อันนี้น่าลองเพราะว่าอันอื่นมันก็สากลไง
นี่
แต่อันนี้มีกินได้เฉพาะที่นี่
ใช่ นี่
ก็มีตู้ไอติม
ด้วยติมโอ้
ก็เห็ด สวัสดีข้าว
เราเข้าใจว่าเราอะ โอ้ ก็มีเครื่องดื่มด้วยมีกาแฟ
ก็ใหญ่นะ
เฮ้ยน้ำตาลก็แปลกมากเลยอะ
มีอีกอย่างหนึ่งโอ้สเต็กอกไก่ นี่สำหรับใครที่อยากชาร์จแบตในห้องนี้ก็มีหัวชาร์จให้พร้อมเลย มีหัว iPhone มีหัว Android มี Type C ครบ
โอ้เป็นผักเหรอโอ้ผักห่อข้าวเออน่ากินนะ
อร่อยเปรี้ยวเลยมึงลอง
นี่น่าจะอร่อยกูดูทรงมึงกินแล้วเฮ้ยกินเย็นๆนะอย่าหอมอ่ะ เปรี้ยวๆข้างในเป็นข้าวไม่เคยลองเลยนะอันนี้คือบอกอธิบายไม่ถูกเลย
เป็นข้าวดองใบไม้อ่ะ
เออใบไม้ดอง
อันนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
อร่อยดีจริงๆว่าที่นี่แม่งดีนะปกติถ้ามาต่อเครื่องเงี้ยเราหิวข้าวใช่ไหมเราไปหาอะไรกินที่อื่นแม่งอาจจะไม่รู้อาจจะไม่ถูกปากแต่ว่าที่นี่คือแบบมีอาหารสากลไงนั่งรอยาวๆสบายๆมี
ยาก
Wi-Fi ฟรี
อันนี้ก็ต้องขอบคุณยูนิไทยมากแล้วก็กดไลค์เซ็นเตอร์
ใช่ครับ
ที่พาพวกเรามาเที่ยวตุรกีแล้วก็พาพวกเรามาเล้าก่อนกลับด้วยมาลองกินอะไรใหม่ๆ
ถ้าใครอยากไปเที่ยวแบบเราก็เข้าไปในเพจอยู่ที่ไทยได้ถ้าขอไปเที่ยวแบบมูมมาม
มาแล้ว มีอีกหลายประเทศด้วยของเขาลองไปทักดู
ไปละเดี๋ยวเราก็ขอนั่งเล้าแล้วก็เจอกันอีกทีที่กรุงเทพครับบ๊ายบาย
ไปแล้ว